สบายดี สบายดี มาพบกับเพจข่าวของเราเนาะ The King New World มื้อนี้วันที่ น่าจะวันที่ ยี่สิบหก บ่ ยี่สิบเจ็ด เนาะ เออ ยี่สิบแปด เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบสาม อยู่ด่านขัวมิตรภาพเวียงจันทน์หนองคาย อันนี้แม่นด่านเวียงจันทน์ ด่านเวียงจันทน์ โอ้ คนหลาย มื้อนี้คนข้ามหลาย รถติดกันเป็นแถวเนาะ ข้ามหลาย บ่อนติดมาโพด คนข้ามหลายมื้อนี้ แต่ว่ารถข้ามหลาย ว่าแยกกันเลย แล้วก็ เพราะเพิ่นกำลังปรับปรุงใหม่ เฮ็ดระบบใหม่แด่ มันก็ยังอยาก อยากสับสนหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ยังสับสน ยังบ่เข้าที่เข้าทางคักเทื่อ อืม ปรับปรุงใหม่ แล้วก็มีการก่อสร้างหลายอันเนาะ การกำลังก่อสร้าง กำลังอันนี้ใหม่ เฮ็ดเนาะ รถก็หลาย รถบักหลายๆที่กำลังจะข้าม อันนี้มันด่านลาวเนาะ อันนี้มันด่านลาว ด่านลาวหมดแล้ว เราจะข้ามไปฝั่งไทย แล้วจะไปให้เบิ่งอยู่ด่านไทยพร้อมเนาะว่า อยู่ด่านฝั่งไทยหั้นคนสิหลายคืออยู่ด่านฝั่งลาวบ่เนาะ ว่าเบื้องไทยมาลาวจะน้อยหลายเพียงใด แล้วก็เบื้องลาวไปไทยนี่สิน้อยหลายเพียงใด เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย สุดท้ายก็ได้ออกมาจนได้เนาะ หาก็วิดด่านมา โอ้ รถแย่กันหลาย รถแย่กันหลาย แล้วก็บวกกับ อ่า มีแบบคล้ายๆคือว่ารถของผู้โดยสาร แบบว่าเฮ็ดเอกสารบ่ทันแล้ว แต่ว่าขึ้นรถขี่มาลัดหน้าไปแล้วเนาะ เพราะว่าอันนี้มากำลังให้พี่น้องไป ไปเฮ็ดเอกสารจ้ำภาษี แต่ว่า <laughs> ผู้ขับรถขึ้นขับรถมาก่อนเนาะ มาขับรถมา มาฮอดแล้วปึ๊บ แล้วเอกสารบ่แล้ว แล้วมาแย่อยู่ทางหน้าหมู่เนาะ เฮ็ดให้หมู่นี่ อ่า เสียเวลา หนึ่ง เสียเวลา สอง แล้วแม่น อ่า มันเฮ็ดให้รถติดกันหั้นนะ และอีกอย่างก็มานำหลังหมู่ มานำหลังหมู่แล้วก็มาแซง มาแซงเนาะ บ่อนทางที่เขาบ่ได้ให้ช่องเข้า ก็ละขี่เข้าไปเนาะ ย้านบ่ได้ไป แล้วผู้ที่เฮ็ดแล้วก่อนแต่โดนแล้วแม่นบ่ทันได้ไป แล้วผู้เฮ็ดแล้วนำหลังแล้วขี่ลัดมาแล้วหั้นนะ ก็เลยว่า เออ ฝากไว้ให้อ้ายน้อง อ่า ที่เที่ยวเนาะ อ้ายน้องคนลาวเรานี่แหละ ให้มีระเบียบวินัยขึ้นแหน่เนาะ บ่แม่นว่าตัวเองฟ้าวผู้เดียว ผู้อื่นก็ฟ้าวคือกัน จักหน่อยแขกต่างด้าวชาวต่างเมืองมาเห็นนี่มันสิเบิ่งในทางที่บ่ดีเนาะ ขนาดเราเองเป็นคนลาวแท้ๆนี่ เราก็ยังเบิ่งแล้วมัน มันบ่อยากคักปานใดเนาะ อันนี้ก็ฝากฝากไว้นำ อ่า พ่อแม่ประชาชนที่ อ่า ข้ามมาฝั่งไทย เดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ฝั่งไทยเลยเนาะ อันนี้เราก็กำลังขับรถข้ามขัวเนาะ ขัวมิตรภาพ อ่า ลาวไทยแห่งที่หนึ่ง มิตรภาพลาวไทยแห่งที่หนึ่ง นี่เราก็ข้ามมาฝั่งไทยแล้ว เราข้ามมาฝั่งไทยแล้ว กำลังสิแล่นเข้าด่านกวดกาในทุ่งประเทศไทยเนาะ ผ่านครึ่งหนึ่งมาแม่นทุ่งประเทศลาว โอ้ย มันเขาเจ้าตำหมาตายบ่หั้นเนาะ โอ้ เป็นตาอีตน คนไทยคือว่าขี่ข้ามขัวไปตำมันได้แนวใดวะก็งงเนาะ ขี่ข้ามขัวก็บ่ได้ขี่ไวปานใดหั้นนะ เพราะว่ากันค่อยขี่แต่ว่าไป ไปตำมาเนี่ย โอ้ เนาะ เออๆ เอาชีวิตเป็นวัฏจักรของมัน นี่ก็เข้ามาที่ฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะเห็นป้ายโฆษณาใหญ่ๆเนาะ ส่วนป้ายใหญ่ๆสองสามป้ายหั้นแม่นยังบ่มีคนมาโฆษณาเทื่อ ก็เลยว่าบ่ทันมีป้ายใส่ ตอนนี้เราก็ข้ามมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย ข้ามมาฝั่งไทยแล้วเนาะ ข้ามมาฝั่งไทยที่ฝั่งหนองคาย มาที่ฝั่งหนองคายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค มันสิมีสองช่องเนาะ มันสิมีสองช่อง ช่องเบื้องซ้ายกับช่องเบื้องขวาที่ข้ามมา แต่เราข้ามมาแล้วเราก็สิไปก๊อบปี้ อ่า ปึ้มผ่านแดนเนาะ สำหรับปึ้มผ่านแดนแม่นต้องได้ไปก๊อบปี้ก่อน ก๊อบปี้ก่อนแล้วค่อยมายื่นอยู่บนรถ ยื่นอยู่บนรถบ่อนคนเนาะ เออ ว่าตอนนี้เราซอกบ่อนจอดรถ หลังจากยื่นบ่อนรถบ่อนคนแล้วค่อยจ้ำรถจ้ำคนออกไปได้ ตอนนี้แม่น โอ้ รถหลายหลาย เราซอกบ่อนจอดรถก่อนเนาะ เออ จักสิจอดไสบาดนี้ มัน มันรถบักหลายๆเนาะ โอ้เนาะ เต็ม เพราะว่ามันแยกกันอยู่ฝั่งลาวเนี่ย แยกกันอยู่ฝั่งลาวเลย แล้วก็มาแยกอยู่ฝั่งไทยเนาะ นั่นแหละ มันยุ่งยากเรื่องเอกสาร เอกสารยากเนาะ เออ หลายขั้นตอน มีหลายขั้นตอน มาอยู่ลาวมันสองสามขั้นตอน มาไทยอีกบักหลายๆขั้นตอน มีขั้นตอนตู้หนึ่งบางตู้ก็สองขั้นตอน ไปก๊อปปี้เอกสารแล้ว แล้วก็มายื่นอันเอาเอกสารรถ ยื่นเอกสารรถ เอกสารคนแล้วก็ไปยื่นผ่านคน ยื่นผ่านคนแล้วไปยื่นผ่านรถ ยื่นผ่านรถแล้วยังไปจ้ำบ่อนผ่านรถอีก โอ้ หลายขั้นตอนเนาะ ถ้าว่าหยุดย่อลงคือปีที่ผ่านมาหั้นก็ ก็ ก็คือสิ สิดีขึ้นกว่านี้ อันนี้ยัง ยัง ยังยุ่งยากอยู่หลายขั้นตอนอยู่เนาะ แต่ก็ได้เฮ็ดไปตามระเบียบเนาะ เพราะว่าเป็นตามระเบียบของบ้านเพิ่น เราต้องได้เฮ็ดไปตามระเบียบ นี่เนาะ ของเราก็สิเลี้ยวเข้านี่ก็ได้เนาะ พอดีมันมีรถทางหน้าออกไปแล้ว รถทางหน้าออกไปแล้วล่ะ รถคันนี้ยังบ่ทันมา เราก็เลยว่ายังค้างไว้นี่ ฉะนั้นเราสามารถมาจอดอัดท้ายนี้ไว้ได้เนาะ เราสามารถมาจอดอัดท้ายไว้นี่ได้ แล้วบัดเขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ออกหน้าไปเลย แล้วเราก็ค่อยขี่ต่อไปเนาะ อันนี้พรมแดนประเทศไทย นั่นเนาะ เจ้าของรถก็มาละ เจ้าของรถสิตูดไปให้เราบ่เนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่ง เพิ่นตูดไปแล้วเราก็ตูดนำก้นไป อันนี้ก็บ่อนสาธารณสุขเนาะนะ กวดโควิด กวดอิหยังนั่นแหละ สำหรับผู้ที่บ่มีหนังสืออิหยังมันจะกวดโควิด กวดอิหยังอยู่บ่อนหั้น สำหรับเรากวดแล้วเนาะ เราก็ผ่านไปเลย เรานะ แจ้งปี้ออกไปเลยเนาะ อันนี้รถคันนั้นก็ได้ออกไปแล้ว เพิ่นสิขี่ไปหั้น แล้วเราก็เข้าจอดอยู่ช่องนี้เนาะ เป๊ะ เห็นว่า เออ เดี๋ยวเราสิลงไปจัดการนำเอกสารก่อนเนาะ เดี๋ยวเราสิขึ้นมาใหม่เต็ม